2รสลินกิจพร้อมพลจากราชบุรีภาค 2 หมายเลข 33 กุลวลินเมธินสุนทรรุตจากนครปฐมภาค 2 หมายเลข 34 บัวรินคำบริบูรณ์จากระยองภาค 1 หมายเลข 41 ปารวีทองสงจากพัทลุงภาค 4 หมายเลข 98 วันเพ็ญเจริญผลจากพระนครศรีอยุธยาภาค 2 และหมายเลข 100 พระลินพรแสงมณีกุลวัฒน์จากพัทลุงภาค 4
ในรุ่นนี้มีนักกีฬา 6 ท่านนะครับ จะทำการแบ่งนักกีฬาเป็น 2 ชุด ชุดละ 3 ท่านเพื่อมาแสดงท่าบังคับนะครับ ชุดที่ 1 ครับ หมายเลข 32 33 34 ขยับขึ้นมาด้านหน้าครับ อีก 3 ท่านขยับลงไปด้านหลังก่อนครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมครับ ขวาหัน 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 นักกีฬา Time up กลับหลังหัน Time up พอครับ นักกีฬาชุดแรกครับกลับเข้าไปด้านหลังครับ นักกีฬาชุดที่2ครับขยับขึ้นมาด้านหน้าครับหมายเลข41 98นะครับ หมายเลข100นะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับขวาหัน ขวาหัน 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 นักกีฬา Time up นักกีฬากลับหลังหัน นักกีฬา Time up ขอครับนักกีฬากลับหลังหันครับแล้วกลับไปที่เดิมเลยครับ ไปแถวด้านหลังครับ ต่อไปจะเป็นการเรียก เปรียบเทียบจากกรรมการผู้ตัดสินครับ เป็นการเรียกเปรียบเทียบจากกรรมการผู้ตัดสินหมายเลข2ครับ หมายเลข32หมายเลข34หมายเลข41หมายเลข98และหมายเลข100ครับขยับขึ้นมาด้านหน้าครับ นักกีฬายืนท่าเตรียมครับ ขวาหัน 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 นักกีฬาพร้อมอัพ กลับหลังหัน Time up กลับหลังหัน หมายเลข34กลับเข้าด้านหลังครับหมายเลข33ขยับขึ้นมาครับ เป็นการเรียกเปรียบเทียบจากกรรมการผู้ตัดสินหมายเลข4ครับ กีฬายืนท่าเตรียมครับ ขวาหัน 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 นักกีฬา Time up กลับหลังหัน Time up กลับหลังหัน หมายเลข100ครับกลับเข้าด้านหลังครับ หมายเลข34ขยับขึ้นมาครับ เป็นการเรียกเปรียบเทียบจากกรรมการผู้ตัดสินหมายเลข5นะครับ กีฬายืนท่าเตรียมครับ ขวาหัน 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 นักกีฬา time up กลับหลังหัน Time up กลับหลังหัน หมายเลข100ขยับขึ้นมาแถวด้านหน้าครับ ดูกันให้ชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นนักกีฬารุ่น Athletic Physique อาวุโสหญิง อายุ 45 ปีขึ้นไปรุ่นทั่วไป นักกีฬาขอบคุณกรรมการผู้ตัดสินแขกผู้ชมทุกท่านดังๆนะครับซ้ายหันเดินลง เวทีเป็นแถวครับ